สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกางกับพี่เป้คนเก่าคนเดิมนะคะ วันนี้พี่เป้ก็ได้มีข่าวล่าสุดนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะลือสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวนะคะ ห่วงไอซ์สารวัตรหนักนะคะ ซึ่งก็เป็น นักข่าวหนุ่มหล่อคนหนึ่งเลยนะคะ ที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะ ซึ่งหลายคนก็แอบสงสารไอซ์สารวัตรนะคะว่าได้ทำหน้าที่ใหม่ของตัวเองนะคะ จากการที่เป็นนักข่าวภาคสนามได้ขยับนะคะขยับไปเป็นผู้ประกาศข่าวคู่กับคุณพุทธนะคะ ซึ่งก็ได้ไปแทนและไปผลัดเปลี่ยนกันกับ คุณพุทธซึ่งคุณจิตดีได้ออกจากรายการทุบโต๊ะข่าวไปอยู่อีกภาคเช้านะคะ หลายคนก็แอบสงสารไอซ์สารวัตรกันเลยทีเดียวว่าจะพูดทันคุณพุทธไหมนะคะ ซึ่ง เท่าที่เราทราบกันเนาะว่าการที่อ่านข่าวของคุณพุทธก็จะประมาณว่าพูดอยู่คนเดียวเล่าข่าวอยู่คนเดียวอย่างเมามัน นานๆทีจะส่งลูกนะคะ ส่งลูกหยอดลูกให้กับ ผู้ประกาศข่าวที่นั่งคู่กันนะคะ งานนี้เราก็ลุ้นไอซ์สารวัตรนะคะ ว่าจะ พูดทันคุณพุทธหรือเปล่านะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องไอซ์นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมพี่เป้อย่าลืมค่ะ ติดตามน้องไอซ์ได้นะคะ